สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็มา เดี๋ยวคลิปนี้บ่เคยลงไสมาก่อนเนาะ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งนะคะ ผู้ใดที่ปวด ปวดขมับ ปวดเบ้าตา ปวดหัวคิ้วเนาะตัวนี้ อยู่นี่ก็จะมีนวดหน้ากัวซาด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ บ่มีการลง product อื่นๆ จะเป็นกัวซา แล้วก็น้ำมันมะพร้าว แล้วก็นวดด้วยมือแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ นวดหน้าร้านเรามีนะคะ อยู่ที่ชั่วโมงละ หนึ่งชั่วโมง สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ใดสินวดก็ต้องจองเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่านวดหน้านี่สิเป็นน้องตั๊ก เพิ่นเป็นคนนวดนะคะ คนเดียว มีหมอนวดหน้าอยู่คนเดียวนั่นเอง เพราะว่าก็ต้องสอบถามเข้ามาก่อน ผู้ใดที่แบบอยากเจาะจงเนาะ ปกติเราไปนวด อ่า ทั่วร่างกายทั่วตัวเบิดแล้วเนาะ บ่เคยได้นวดหน้านวดหัวเลย ก็แนะนำว่าตัวนี้สิได้ในการนวดหัวแล้วก็นวดหน้าโดยเฉพาะเลย ในคอร์สหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ผู้ใดปวดตึง เข้าเบ้าตา เฮ็ดงานหลาย งานที่เกี่ยวกับ อ่า ต้องใช้ความคิด เครียด อย่าลืมเลยว่าหน้าเราเนี่ยมันก็เกร็ง มันก็ตึงคือกัน ปวดนะคะ ที่แบบ ตาบ่แจ้ง ตาบ่สว่างก็ลองเบิ่งนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าปวดตึงทั้งตัวก็เฮ็ดให้ตาบ่แจ้ง ตาบ่สว่างคือกันนั่นล่ะค่ะ ถ้านวดแล้วมันอาจสิเบา มันอาจสิโล่งเนาะ ผู้ใดที่เพิ่นมักนวดเพิ่นสิรู้ดีนั่นเองนะคะ ตัวนี้ ในคลิปนี้ก็สิเป็นนวดหน้าแบบกัวซานะคะ หกชั่วโมง บ่แม่น หกนาทีกว่านะคะ ได้ตัดช็อตมาลงไว้ให้เบิ่ง เพราะว่าตัวนี้นวด อ่า ตัวนี้เป็นหน้าแม่ของวันเองนะคะ เพราะว่าแม่เพิ่น อ่า ปวดหัว ปวดหัวเข้าเบ้าตา อ่า ก่อนที่จะได้รับการรักษาจาก อ่า โรงพยาบาล ก่อนที่จะไปตรวจเจอนะคะ ตัวนี้คือการนวดให้เพิ่นในสเต็ปนี้ก่อน จะนวดแบบนี้เลยนะคะ ใช้มือ แล้วก็ใช้ อ่า อันนี้สิบ่แม่นไม้นวดนะคะ อันนี้สิเป็นแบบ อ่า เป็นแบบซิลิโคน แล้วก็เป็นแบบพลาสติกแข็งที่แบบสั่งซื้อมาเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้มา ไม้นวด ไม้กดจุดในส่วนของหน้านี่เองนะคะ บ่แม่นไม้นะคะ แล้วก็บ่แม่นหยก บ่แม่น มันเป็นอิหยังที่แบบอะคริลิกสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ว่าใช้กับการกดจุดหน้า นวดหน้า มันสิเฮ็ดให้ อ่า เป็นการผ่อนคลายได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าการนวดหน้า สเต็ปนวดหน้าของเราก็เรียนกันมานะคะ บ่แม่นว่าคิดอยากนวดก็นวดเดะค่ะ มีการเรียนมา มีการได้ อ่า ใช้อุปกรณ์ต่างต่างร่วมด้วย ก็สิประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้า ผู้ใดที่อยากลองนะคะก็แนะนำวันเดย์นวดเพื่อสุขภาพนะคะ อยู่แถว อ่ ปั๊มบางจากบ้านนาเมืองนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันเลย เลยปั๊มบางจากมาประมาณสาม สามสิบสี่สิบเมตรนี่เองนะคะ ก็มาถึงร้านของเราแล้วนั่นเอง ช่วงนี้มีหมอประจำอยู่สองคนนะคะ หมออีกผู้หนึ่งเพิ่นเกิดอุบัติเหตุอยู่ ก็สามารถสอบถามคิวเข้ามาได้นะคะ บางเทื่อคิวมันอาจจะชนกัน ลูกค้าบ่ได้หลายนะคะ แต่ว่าคิวจองมามันจะชนกันในช่วงเวลาเดียวกันที่อยากนวดนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่บางท่านก็มีความพยายามสูงแรง มาหลายรอบ โทรมาหลายรอบบ่ได้นวด แต่ก็ยังมาจนได้นวดนั่นเอง อันนี้ก็วันก็ขอขอบคุณแล้วก็ยอมนับถือน้ำใจจริงๆเลยนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะที่ทำกันเอง ทำกันเอง บ่มีพนักงานนะคะ อันนี้ทำกันเอง พี่น้องในครอบครัวนะคะ อยากเฮ็ดด้วยตัวเองมากกว่า การลงละเอียดในการนวดนี่คือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันละเอียดมาก ที่มันลึกซึ้งมากเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับเส้นเอ็น เกี่ยวกับเส้นประสาท เกี่ยวกับน้ำเหลือง เกี่ยวกับอิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ ในร่างกายของคนเรานี่ มันเป็นงานละเอียด อยู่นี่เราสินวดช้าช้าเนิบเนิบเรื่อยๆนะคะ ประมาณเบากลางนะคะ หนักก็บ่แม่นหนักแรงฮึบๆนะคะ อันนี้อาจสิบ่ค่อยถูกใจลูกค้าผู้ใดที่เพิ่นมักนวดหนักหนักแบบฮึบฮึบนี่บ่หนักนะคะ ร้านของเราสิเป็นนวดหนักกลางๆนะคะ จะเป็นหน่วงเน้นนิ่งเนิบๆมากกว่านะคะ ถ้ามีเวลาให้หมอเพียงพอนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ได้เอามาแชร์มาแบ่งปัน เพราะว่าคลิปการนวดหน้านี่บ่ค่อยได้ลงนะคะ เพราะว่าหมอมันมีผู้เดียว บางเทื่อจะจองเข้ามาก็คือต้องสอบถามเข้ามาก่อนจั่งได้นวดนะคะ บ่แม่นว่าเลือกนวดหรือว่าบ่แม่นว่าเลือกลูกค้า บ่แม่นนะคะ ถ้าสินวดหน้าคือโทรมาถามก่อนว่าหมอเพิ่นผู้เพิ่นสินวดหน้านี่เพิ่นว่างบ่จั่งซี้นะค่ะ ก็สามารถจองได้เลย สเต็ปการนวดก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ในคลิปนี้สิเน้นให้แม่ก็คือแถวรอบเบ้าตาข้างขวานะคะ รอบฝั่งนี้เลยนั่นเองนะคะ จริงๆสเต็ปหนึ่งชั่วโมงมันก็ทั่วหน้าอยู่แล้วเนาะ อู้ปวดเมื่อยเด้หน้าหน้าหน้าเรานี่ก็มีพังผืดนะคะพี่ๆเพื่อนๆ พังผืดเส้นเอ็นเส้นประสาทเส้นเลือดเส้นน้ำเหลืองมีครบเบิดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ น้ำหนักมือนะคะ น้ำหนักมือการลงน้ำหนักก็สำคัญยิ่งยวดคือกันนั่นเองนะคะ ผู้ใดสนใจอยากแวะอยากเวียนเข้ามาลองใช้บริการเบิ่ง นวดต่างๆก็มีหลายคอร์สนะคะ หรือว่าเลือกบ่ถูกก็สามารถเล่าอาการให้เราฟังได้ เราสามารถแนะนำได้นะคะ เล่าอาการมาได้เลย สามารถแนะนำได้ ราคาก็เป็นกันเองประมาณหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ก่อน โทรเข้ามาสอบถามจะดีกว่าในการทักแชตหรือว่าเม้นไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเฮ็ดงานหรือว่าอยู่กับลูกค้าเราสิบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ เว้นแต่ถ้ามีเสียงโทรศัพท์เข้ามา เราก็ได้ย่างไปรับโทรศัพท์ แล้วเวลาที่เราย่างไปรับโทรศัพท์ เราก็ได้เบิ่งเวลานำว่าเราออกไปจากลูกค้าจักนาที แล้วเราก็ต้องมาทดแทนเวลาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เวลาที่เราเดินออกจากลูก ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ ผู้ใดอยากมาลองนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่ามาได้นะคะ โทรจองก่อนนะคะ ตรงใดตรงนี้เราให้ความละเอียดในการนวดค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม